สะเทือนไทยลีก บีจี เปิดตัวเจชนาธิปร่วมทัพลุยศึกฤดูกาล 2023 ถึง 24 ทั้งหมดนี้อยู่ในคุยแป๊ป เรื่องบอลฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องทางของเราไว้ด้วยครับ
คาวาซากิฟรอนตาเร่ครับได้มีการแถลงผ่านแฟนเพจแล้วก็เว็บไซต์ของสโมสรปล่อยตัวเจชนาธิป สรงกระสินธ์ออกจากทีมเรียบร้อยแล้วนะครับขณะที่ บีจี ปทุมยูไนเต็ดเองนะครับก็ได้มีการแถลงข่าวแบบ Official เช่นเดียวกันนะครับว่าจัดการคว้าตัวชนาธิป สรงกระสินธ์มาร่วมทีมเรียบร้อยแล้วครับโดย บีจี ปทุมยูไนเต็ดครับยืนยันว่าได้คว้าตัวเจชนาธิป สรงกระสินธ์กองกลางตัวรุกทีมชาติไทยวัย 29 ปีมาจากสโมสรคาวาซากิฟรอนตาเร่นะครับอดีตเจ้าของแชมป์เจลีก 4 สมัยมาร่วมทีมอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อเสริมความแข็งแกร่งก่อนเปิดฤดูกาล 2023 ถึง 24 นะครับโดยการย้ายมายังถิ่น BG Stadium ครั้งนี้ของเจชนาธิปนะครับเป็นการกลับมาค้าแข้งในไทยลีกอีกครั้งในรอบ 6 ปีครับนับตั้งแต่ย้ายไปร่วมทีมคอนซาโดเรซัปโปโรในช่วงเลกที่ 2 ของฤดูกาล 2017 ครับทำผลงานโดดเด่นจนมีชื่อติดทีมยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลของเจลีกในฤดูกาล 2018 นะครับแล้วก็ฤดูกาลนั้นเจได้รับคัดเลือกนะครับจากเพื่อนร่วมทีมให้เป็นนักเตะทรงคุณค่าของสโมสรอีกด้วยนะครับจากนั้นนะครับเจชนาธิปถูกคาวาซากิฟรอนตาเร่ยักษ์ใหญ่ของเจลีกคว้าตัวไปร่วมทีมในฤดูกาล 2022 นะครับด้วยค่าตัวเป็นสถิติของเจลีกเลยนะครับราวๆ 134 ล้านบาทครับโดยค่าตัวในการโอนย้ายทีมครั้งนี้นะครับได้รับการยืนยันจากบอร์ดบริหารของสโมสร บีจี ปทุมยูไนเต็ดนะครับว่าอยู่ที่ราว 70 ล้านบาทครับต้องมารอดูนะครับว่าการ comeback กลับมาเล่นในเมืองไทยอีกครั้งของเจชนาธิปเขาจะสามารถคว้าแชมป์ไทยลีกสมัยที่ 2 ของตัวเองแล้วก็พา บีจี ปทุมยูไนเต็ดคว้าแชมป์ไทยลีกได้หรือไม่ครับ